ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่ป้าน้าอาลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ นะครับวันนี้บุญร่วมมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ได้นำมีดหมอของหลวงพ่อเดิม นำมาเสนอสองเล่มนะครับ ให้ท่าน พิจารณากันนะครับ ว่ามีดยุบต้นนั้นนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ มีดยุบต้นนั้นหลายรูปแบบนะครับ หลายรูปแบบก็ว่าได้นะครับ นะครับแล้วแต่ ช่างจะตีส่งมานะครับ เนื่องจาก สมัยก่อนนี้นะครับ ชื่อเสียงของหลวงพ่อเดิมนั้น โด่งดังนะครับในด้านพุทธคุณนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันอย่างนี้นะครับนี่นะครับเล่มแรกนะครับ เรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ มีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นๆนะครับมีดเล่มนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับอายุเป็นร้อยปีเลยนะครับ มีดเล่มนี้นะครับตั้งแต่สมัยนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับได้ไปที่วัด วัดพระปางเหลืองนะครับ นะครับก็ คุยกับช่างนะครับให้ ตีมีดส่งทางวัดหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับ แล้วก็ช่างท่านนั้นก็ตีประจำอยู่ที่วัด พระปางเหลืองนะครับ ซึ่งซึ่งเป็นวัดของหลวงพ่อเงินและวัดพระปางเหลืองนะครับ หลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองก็อนุญาตนะครับ ก็ได้ ปรึกษากันนะครับ นะครับ นี่นะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับมีดเล่มนี้อยู่ที่สิบนิ้วนะครับนะครับ สวยงามเลยนะครับ ที่ละ มัน เก่านะครับ มันขาดนะครับ เป็นทองเหลืองแต่ว่าใช้แบบบางนะครับก็เลย นะครับพก นะครับเจ้าของพกติดตัว ตลอดนะครับมีดเล่มนี้นะครับ ไปไหนมาไหนเขาก็พกติดตัวไปนะครับ ในด้านพุทธคุณนั้นนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ นะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันนะครับ ชายชาตรีนะครับ ปกปักรักษาคุ้มครองภัยร้ายต่างๆนะครับมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับไม่ว่าจะเข้าดงเข้าป่าป้องกันอสรพิษร้ายนะครับ นะครับ ในด้านแคล้วคลาด นะครับในด้านป้องกันในด้าน ปกป้องคุ้มครองภัยนะครับไม่ให้ภัยร้ายเข้ามากล้ำกลายในชีวิตนะครับ ไม่ว่าพวกผีปีศาจนะครับ พวกมนต์ดำพวกคุณไสยนะครับ นี่นะครับพวกปล่อยของมาอย่างนี้นะครับ นะครับ ถ้ามีมีดหลวงพ่อเดิมติดตัวนะครับรับรองไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นะครับ ไม่โดนของนะครับ ถ้าโดนของแล้วหาที่รักษายากนะครับ นะครับ มีมีดหลวงพ่อเดิมติดตัวไว้ไม่ประมาทนะครับนะครับ ความยาวรวมด้ามสิบนิ้วนะครับ นะครับ ยาวเฉพาะใบนะครับ หกนิ้วนะครับนี่นะครับ นี่นะครับดูครับเหล็กร้อยกว่าปีนะครับ นี่ครับ สวยงามเลยนะครับ นะครับ ใครสนใจนะครับไม่ควรพลาดนะครับที่มองหามีดหลวงพ่อเดิมนะครับ แนะนำเล่มนี้เลยนะครับ เป็นลายเสมาใบโพครึ่งใบนะครับ นี่นะครับ จะเป็นลายเดียวกันเลยนะครับกับ มีดหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับ เนื่องจากเป็นช่างคนเดียวกันนะครับ นี่นะครับเหล็กออกขาวๆ นะครับนวลๆค้ำๆอย่างนี้นะครับนะครับเหล็กถูกใช้งานมานะครับ พกติดตัวไปไหนมาไหนตลอดนะครับโดนฝนโดนเหงื่อโดน นะครับ ความชื้นต่างๆนะครับทำน้ำมนต์ขับไล่คุณไสยมนต์ดำพวกผีปีศาจได้นะครับนะครับ ถ้าเป็นมีดหลวงพ่อเงินนะครับตอนนั้นนะครับ ให้ทาง คุยกันนะครับว่า ถ้าตีส่งให้กับทางวัด หนองโพ วัดหลวงพ่อเดิมจะ ไม่มีชื่อ นะครับแต่ถ้า มีชื่อหลวงพ่อเงินนะครับก็แสดงว่าเป็นมีดหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับนะครับ หลวงพ่อเดิมนั้นได้ไปเล่าเรียนวิชานะครับ ร่ำเรียนวิชาจินดามณีนะครับทำเกี่ยวกับน้ำมนต์ขับไล่คุณไสยมนต์ดำพวกนี้แหละครับ ปัดรังควานสิ่งชั่วร้ายออกจากร่างกายนะครับ ยันตัวนี้นะครับนะครับศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับเขาเรียกว่ายันเถาะนะครับ ยันเถาะหรือว่ายัน อุณาโลมหงายนะครับ ตัวอุหงายนะครับนี่นะครับ ตอกกำกับไว้ตรงนี้ก็คือนะโมพุทธายะนะครับซึ่งเป็นยัน พระเจ้า นะครับ สวยงามเลยนะครับ ลายดอกไม้นะครับดูครับ ในร่องเลือดนะครับ ตอกด้วยมืออย่างนี้นะครับนะครับ ขนาดเหล็ก ร้อยกว่าปีนะครับ อยู่มาได้จนป่านนี้นะครับนะครับต้องรักษานะครับ เจ้าของ นะครับรักษาดูแลอย่างดีนะครับ นี่นะครับยันฝั่งนี้นะครับ เป็นยันนะโมพุทธายะนะครับ หลวงพ่อเดิมก็ใช้นะครับเพราะว่าไปร่ำเรียนวิชาจาก หลวงพ่อเงินด้วยนะครับนะครับ ตัวอุหงายนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ใครมองหาอยากได้นะครับมีหลวงพ่อเดิมยุคต้นๆนะครับนะครับอายุสักร้อยปีนะครับก็เล่มนี้เลยนะครับ นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองถ้าตอกไว้นะครับ จะมีชื่อตรงนี้นะครับวัด นะครับ หลวงพ่อเงินอย่างนี้นะครับแต่ถ้าไม่มีอย่างนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับ ลายเสมาใบโพครึ่งใบเหมือนกันช่างคนเดียวกันนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแน่นอนนะครับเพราะว่า หลวงพ่อเดิมนะครับได้ไปร่ำเรียนวิชา นะครับจินดามณีหรือว่า ทำเกี่ยวกับน้ำมนต์ขับไล่พวกผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำต่างๆนะครับ นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ไป คุยปรึกษานะครับกับ หลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนี่ก็นะครับ ถือได้ว่า เป็นผู้สวดผู้บวชให้กับหลวงพ่อเงินอย่างนี้นะหลวงพ่อเงินได้บวชให้กับหลวงพ่อเดิมอย่างนี้นะครับนะครับ เป็นพระอุปชาอะไรสักอย่างนึงครับนะครับ ช่วงนั้นนะครับ นี่นะครับดูนะครับ การเข้าคลังมีดนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับวัดพระปางเหลืองจะ ดำๆอย่างนี้นะครับนะครับ ของหลวงพ่อเดิมก็ดำๆเหมือนกันนะครับบางเล่มบางเล่มก็ออกสีน้ำตาลนะครับข้างนะครับ อยู่ที่ช่างเขาจะผสมอะไรนะครับนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับเหล็กหล่อดำนะครับ ผสมเงินนะครับ ทำขึ้นมาเพื่อทำกลั่นมีดโดยเฉพาะนะครับ ยาวรวมด้ามสิบนิ้วนะครับเฉพาะใบหกนิ้วนะครับนี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ ใครสนใจนะครับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ แนะนำเล่มนี้นะครับเก่ามากนะครับเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ ครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับนี่นะครับเล่มนี้จะอายุน้อยกว่านะครับ เพราะว่าเป็นมีดยุบต้นรอยต่อระหว่างยุบต้นกับยุบกลางนะครับนี่นะครับ มีดเล่มนี้เก่าเก็บนะครับนะครับเล่มตะกี้นี้ถูกใช้งาน นะครับ มีดใช้งานกับมีดเก่าเก็บนี่ตัวนี้คู่ตัวเลยนะครับ ไว้เดิมๆนะครับ เขาเก็บรักษากันนะครับเอาไว้ในตู้เซฟอย่างนี้นะครับ นี่นะครับในห้องพระอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ นะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับมีดเล่มนี้นะครับ ความยาวรวมด้ามอยู่ที่นะครับ เจ็ดนิ้วนะครับเกือบเกือบนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ใบอยู่ที่ สามนิ้ว นะครับ ความยาวรวมด้ามเจ็ดนิ้วนะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่ก็เก่าเหมือนกันนะครับอายุก็เก้าสิบกว่าปีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับเป็นมีดยุบต้นๆนะครับ ขออภัยครับ เป็นมีดยุบต้นๆนะครับนะครับ นี่นะครับ ลายน่องสิงแบบนี้นะครับนะครับถ้าเป็นมีดยุบต้นระหว่างยุบต้นกับยุบกลางเราจะเห็นแบบนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่า เป็นของช่างฉิมนะครับฝีมือแบบนี้นะครับลายน่องสิงของช่างฉิม นะครับ นี่นะครับเป็นมีดระหว่างรอยต่อยุบต้นกับยุบกลางนะครับนี่นะครับเป็นมีด ลายกระหนก นะครับ ดอกไม้เถาวัลย์สวยงามนะครับของช่างฉิมนะครับ ในร่องเลือดอย่างนี้ก็เป็นคลื่นๆเหมือนกันนะครับ รอยตอกรอยเซาะเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับเป็นเหล็กผสมมวลสารนะครับอาถรรพ์ต่างๆนะครับ ผ่านการทำพิธีน้ำมนต์ขับไล่คุณไสยมนต์ดำมาแล้วนะครับมีดเล่มนี้นะครับ ทำน้ำมนต์อาบทำน้ำมนต์กินนะครับนี่นะครับ ขับไข่สนิมขึ้นมานะครับ นี่นะครับ การเข้าคลันกลั่นมีดนะครับข้างดำๆนะครับสวยงามอย่างนี้ใส่ข้างเยอะนะครับมันก็ทะลักออกมานะครับ นี่นะครับ เหล็กหล่อดำผสมเงินนะครับ นี่นะครับสวยงามเลยนะครับ เป็นไม้พยุงนะครับฝักไม้ดำไม้นะครับ ราคาไม่สูงนะครับ เก่านะครับถึงยุบหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับ ถึงยุบก็คือนะครับ ผ่านการทำพิธีปลุกเสกนะครับท่านหลวงพ่อให้ท่านนะครับ ทำพิธีนะครับ นี่นะครับสันนานานะครับ ความยาวของใบ สามนิ้วนิดๆนะครับ ยาวรวมด้ามเจ็ดนิ้วนะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับก็โทรมาคุยกันนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งชิ้นนะครับ นี่ก็ขึ้นชื่อลือนามเหมือนกันนะครับ นะครับ สิงห์นะครับสามขวัญนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับ สิงห์สามขวัญปากเจาะนี่นะครับสวยงามนะครับ ตัวนี้นะครับ อยู่ใน ตลับสีผึ้งนะครับนะครับ ก็ได้เอาออกมานะครับ นะครับ สวยงามนะครับ ดูครับดูงาช่ำๆเลยนะครับนะครับ แล้วก็ใต้ท้องอย่างนี้นะครับนะครับ รอยแกะรอยเซาะด้วยมือนะครับนะครับ นี่นะครับสิงห์สามขวัญปากเจาะนะครับ ในด้าน แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับอยู่ยงคงกระพัน นะครับ อธิมหาอำนาจนะครับ ผู้ใดได้ไปครอบครองนะครับเสริมเพิ่มบารมี เพิ่มอำนาจนะครับนะครับ เป็นผู้นำอย่างนี้นะครับนะครับดูครับ สวยงามนะครับ พิเศษก็คือนะครับ สิงห์ตัวนี้นะครับจะมีรอยจานลายมือหลวงพ่อนะครับ จานไว้บน ใต้ฐานอย่างนี้นะครับนี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ต้องใช้ไม่มีกล้องส่องนะครับนะครับ นี่นะครับ พอมองเห็นลางๆนะครับ นะครับลายมือหลวงพ่อนะครับนะครับจานไว้บน แผ่น นะครับแบบนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับลายมือหลวงพ่อนะครับจานไว้บน แผ่นตัวนี้นะครับนะครับ นี่นะครับ สวยงามเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับนะครับ นี่นะครับ เห็นลางๆนะครับ นี่นะครับ รอยจานรอยมือหลวงพ่อเลยนะครับนะครับ สิงห์ตัวนี้นะครับ ผ่านการทำพิธีปลุกเสกอธิษฐานจิต นะครับ ผู้ที่ไปเช่านะครับที่เจ้าของนี้นะครับก็ให้หลวงพ่อจาน นะครับ จานบนลงไปตรงนี้นะครับ ใต้ฐานนะครับเขาเรียกว่าใต้ฐาน นะครับ นะครับ เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับ เนื้องานี่ฉ่ำเลยนะครับเพราะว่าอยู่ในตลับสีผึ้งนะครับนะครับ ท่านใดสนใจนะครับไม่ควรพลาดนะครับสิงตัวนี้นะครับนะครับสิงสามขวัญปากเจาะนะครับ นี่นะครับ ฉ่ำๆเลยนะครับครับถ้าเอาไปเลี่ยมทองเนี่ยโหคงจะสวยนะครับ นะครับใส่ตลับ สีผึ้งไว้นะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ สิงสามขวัญปากเจาะนะครับนี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับดูนะครับ นะครับ การเสาะการแกะด้วยมือนะครับนะครับ ทิ้งร่องรอยให้สังเกตกันนะครับ เป็นริ้วๆขูดขูดควรๆนะครับของมีคมนะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ ใต้ฐานอย่างนี้นะครับมีรอยจานอย่างนี้นะครับศักดิ์สิทธิ์แท้แน่นอนนะครับนะครับ ก็ท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากจะบูชานะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นะครับนะครับ เผื่อคลิปทางหน้าท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ นะครับ ท่าน ที่จะโทรมาปรึกษาคุยกันนะครับ นะครับชี้แนะ เรื่องราวต่างๆนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ